สวัสดีครับลุงอึดอาดหัวลานมาอีกแล้วครับ คน หน้าตาดีราศีจับ <laughs> มาพอกันคือเก่าครับกับช่องซื้อขายที่ดินซื้อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินและก็ผู้ที่อยากขายที่ดิน อ่ะใครอยากขายที่ดินก็ติดต่อมานะครับเด้อ ใครอยากซื้อก็ติดต่อมา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณพ่อสุชาตินะครับที่เพิ่นมาจากกรุงเทพ เมื่อวานนี้มาอุดหนุนลุงอึดอาดก็โอนเป็นที่เรียบร้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่น ยังมาอุดหนุนเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณ พ่อแม่อ้ายน้องทุกทุกคนครับ ที่ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจ ที่ให้ความเมตตาสงสารที่รู้ตนลุงอาจ ที่ยังหักยังแพง ที่ให้การสนับสนุน ด้วยดีตลอดมาครับ ลุงอึดอาดสิอยู่ได้หรือบ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนั่นแหละครับ พี่น้องซอยสนับสนุนลุงอึดอาดก็อยู่ได้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับ อยู่บ้านบางหัวเมยตำบลบะฮีอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ นี่อยู่ ห่างจากทางลาดยางเส้นบ้านบางหัวเมย ไปบ้านผาอินประมาณจัก300 เมตรนี่ครับ นี่ครับทางเข้าไปแปลง ทางเข้าไปแปลงเป็นทางลูกรังครับ มื้อนี้ก็มากับลูกไส้คือเก่า
สวัสดีครับ
นี่ครับทางเข้าไปแปลงเป็นทางลูกรังกะกว้างเติบอยู่ครับไปมากก็ง่ายอยู่ บ่มีหลุมมีบ่อดอก พื้นที่เบิ่งกันเด้อ พื้นที่17ไร่1งานกับ1ตารางวาครับเพิ่นสิขายไร่ละ 77,000 บาทครับ ไร่ละ 77,000 นี่เป็นเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ เพิ่นติดจำนองนะครับเด้อ หน่อยหลายบ่จักครับ <laughs> ก็บ่กล้าถามเพิ่น นี่โฉนดเลขที่35866อำเภอพรรณานิคมสกลนครครับ พื้นที่17ไร่1งาน1ตารางวาครับ รูปแปลงก็งามอยู่ครับเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมข้างหมู เป็นป่าเต็มพื้นที่เลยครับ แล้วก็มีทางติดทางสาธารณะ2ด้านเป็นทางลูกรัง ไปมาสะดวกสบาย ด้านติดทางนี่เป็นด้านทางทิศตะวันตกนะครับด้านนี้ใส่ละ นี่ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตก ติดทางอีกด้านหนึ่งเป็นด้านทิศเหนือครับ ติดทางด้านตะวันตกนี่ กว้างประมาณ190 เมตรเลยครับนี่โดยประมาณคร่าวๆครับ ไปเบิ่งแปลงจริงกันครับ
ทิศเหนือ ด้านทางทิศเหนือสุดเขต เป็นป่าทั้งเบิดเลยครับ ติดถนนลูกรังนะครับด้านหน้านี่ยาวไป190 เมตรครับ ผมพาเขาไปส้มปลานะครับ คือสุดเขตด้านทิศเหนือนะครับ เป็นป่าทึบ ต้นไม้สูงครับ มีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อยเต็มเลยครับนี่ คือเขตแดนนะครับ สุดเขตทางทิศเหนือ พื้นที่นี่เป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ ผมมาจากทางประมาณ50 เมตรนะครับ ด้านเขตแดนทางทิศเหนือก็ มีสระหน่วยหนึ่งนะครับ กว้าง น้ำไหลครับ สระหน่วยหนึ่งกว้างขนาดเลยครับ นี่ครับสระหนึ่ง น้ำเต็มสระเลยนะครับนี่ สระนี้ใหญ่เลยครับสระ ใหญ่พอสมควร เลยจากสระมาก็เป็นป่านะครับ ป่าหนาป่าทึบเลยครับนี่ ป่าเบญจพรรณนะครับ มีเบิดผู้ใหม่ เส้นทางนี่คือเป็นเส้นทางสาธารณะนะครับ เพิ่นเอาใส่ไว้ไปหน้านะครับ แต่ว่ายังบ่ลงหินนะครับ ทางก็ บ่ใหญ่นะครับพอไปได้ครับ ต้นไม้นี่ขึ้นเต็มเลยครับ เบิ่งเอาครับเห็ดออกนี่ ทางเก็บ เป็นป่าเบญจพรรณครับ ต้นไม้หลากหลายชนิด มีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับแซมกันไป ทางพื้นมันนี่มันสิแปนมันสิโล่งนะครับนี่ ต้นใหญ่มันคุ้มไว้แล้ว สิบ่มีหญ้านะครับ นี่ก็บ่หลายนะครับ ท้ายๆสวนเลยนะครับนี่ ต้นไม้สูงใหญ่ เสาปูนนี่คือเป็นเสาสุดเขตทางด้านหลัง ของดินแปลงนี่นะครับ อันนี้มันก็สิตรงไปพุ่นเลยครับ นี่คือสุดเขตด้านทิศตะวันออกนะครับ ทางด้านใต้ป่านี่นะครับ จากเสาหัวนี่เล่งไปหาเสาปูนเลยครับทางทิศเหนือ นี่คือแปลง ข้างเคียงเขานะครับ เป็นธงหญ้า นี่คือทางด้านหน้านะครับติดถนนลูกลัง ติดทางลูกลังนะครับกว้างนี่6 เมตรครับ ด้านตรงข้ามป่านี่เป็น สวนมะขามหวานครับ
พอกำลังปลาเต็มเลย
เป็นป่าทึบเลยครับป่าเบญจพรรณ ต้นไม้นี่หลายครับต้นไม้ หญ้าเยอะแถวๆพื้นดินนี่บ่ค่อยมีนะครับต้นไม้ใหญ่มันปกคลุมหมดเลยครับ นี่คือสุดเขตนะครับทางด้านหน้า
มาที่ใต้
ด้านหน้าทางทิศใต้ครับ มันสิมีหัวของแปลง ด้านข้างนะครับเพิ่นสิเฮ็ดตรงไปสุดเขตเลย ด้านหลังด้านข้างนี่บ่จักครับเพราะมันเป็นป่าเบิดวัดบ่ได้ครับรู้จักแต่ด้านหน้านะครับ
ความกว้างนะ
ความกว้างมันครับ
ตั้งอยู่บ้าน
สรุปครับดินแปลงนี้ตั้งอยู่บ้านบะหัวเมยตำบลบะฮีอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ พื้นที่17ไร่1งาน1ตารางวา ไร่ละ 77,000 บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อครับเบอร์ 088-3322-053 และเบอร์ 098-3344-272 หรือ inbox มาได้ที่ ลุงอืดอาด ขอบคุณครับ